เปิดสนามแรก ต๊อดปิติ - เต๋าสมชาย นำทีมสิงห์ออลสตาร์ฟาดแข้งมหาลัยแม่โจ้ ฟุตบอลนัดพิเศษการกุศลเพื่อป่าชุมชน พร้อมจัดเต็มคอนเสิร์ตจากเอ๊ะ จิรากร และแอร์ The Mousses ที่เชียงใหม่ สมกับการรอคอยของคอฟุตบอลโดยแท้ เมื่อเหล่านักเตะซุปตาร์ทีมสิงห์ออลสตาร์นำทีมโดยต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี พร้อมด้วยเต๋าสมชาย บัวขาวบัญชาเมฆ จอห์นบราโว แอร์ The Mousses แท็ค ภรัณยู เต๋าเศรษฐพงศ์ พัตเตอร์เตชธร สมจิต จงจอหอ แสนชัย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม เก่งชัชวาล แก้วพงษ์ประยูร โจ้สืบศักดิ์ โอสุดสาคร และต๋องชวนชื่น มาร่วมฟาดแข้งกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และการออกแบบสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสนามแรกก็นำรายได้ทำการกุศล สนับสนุนดูแลสิ่งแวดล้อม ป่าเพื่อชุมชน ตามแนวคิดของโครงการโลกแข็งแรง คนแข็งแรง ซึ่งทีมสิงห์ออลสตาร์สร้างความฮึกเหิมให้กองเชียร์ไม่น้อย เพราะต๊อดปิติ เต๋าสมชาย เต๋าเศรษฐพงศ์ และพัตเตอร์เตชธร แย่งลูกต่อบอลทำเกมเข้าไปยิงประตูแบบเท่สุดๆ ทำให้แมตช์แรกทีมสิงห์ออลสตาร์ชนะมหาลัยแม่โจ้ไปด้วยสกอร์ 5-4 หลังฟุตบอลแข่งจบ แต่กองเชียร์ยังไม่จบ ต่างรวมตัวกันมาม่วนชื่นกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง อย่างเอ๊ะ จิรากร และแอร์ The Mousses ที่มาสร้างสีสัน และร้องเพลงประสานเสียงกึกก้องไปทั่วสนาม เรียกว่าสนุกครบรสจริงๆ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมคลินิกฟุตบอลที่เปิดโอกาสให้เยาวชนที่ผ่านการคัดเลือก ได้เข้ามาฝึกทักษะกีฬาฟุตบอลจากโค้ชมืออาชีพ มีการประมูลเสื้อพร้อมลายเซ็นจากศิลปินดารา เพื่อนำเงินสมทบทุนโครงการอีกด้วย สำหรับฟุตบอลสิงห์ออลสตาร์สนามถัดไป สนามที่ 2 จะจัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น ในวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สนับสนุนและส่งเสริมสุขภาพให้กับชุมชน สร้างห้องพยาบาลในโรงเรียน และสนับสนุนการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็อยู่สิงห์ออลสตาร์มาน่าประมาณสัก2 ปีได้แล้วครับ
ครับผมเพิ่งเข้า
แล้วก็ ผมเพิ่งเข้าใช่ไหมครับเพิ่งเข้า
เพิ่งเข้าวงการเพิ่งเข้าวงการ
อ๋อเพิ่งเข้าวงการหน้าใหม่นักร้องหน้าใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ หน้าใหม่หน้าใหม่
โอ้ก็จริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นที่แม่โจ้ด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โหน้องๆนี่คึกคักกว่ามออื่นเลยนะ ปีนี้นี่ประเดิมที่แรกที่แม่โจ้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างด้วยนะครับวันนี้
เฮ้ยเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์ด้วยพี่ บอกไม่ได้ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
จริงเหรอ
เออ
โอ้โห
เออเอาแล้ว
ครั้งแรกรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
ก็โหนี่ก็ตื่นเต้นนะน้องๆเยอะน้องๆเยอะมากพี่
เราพยายามที่จะปักตะไคร้อยู่นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ
ครับ แต่เมื่อกี้น้าไปปักใช่ไหม
ไม่ได้ปัก
อ๋อไม่ได้ปักนะ
ไม่ได้ปักดูโอเคขอสำหรับผมก็เป็นครั้งที่2นะฮะที่ได้เล่นในมอเรามาเคยมางานเฟชชี่เรียบร้อยแล้ว
โอเค อ่า
กับปีที่แล้วนะครับยังไงก็ครั้งนี้กับสิงห์ออลสตาร์เนาะก็จะวันนี้จะสร้างความสนุกสร้างสีสันให้เต็มที่กับงานวันนี้
ใช่ครับ คือคักแหละวันนี้นักร้องมาเยอะนักร้องมาเยอะนักร้องมาเยอะ
โอเคส่วนลูกพี่เราจะร้องหรือเปล่า
อุ้ยบอกไม่ได้
<laughs> ผมไม่ได้อีกแล้ว
ร้อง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 แน่นอนร้องแน่นอน
โอเคโอเคเดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าความสนุกวันนี้จะมันขนาดไหนนะครับกับสิงห์ออลสตาร์
ร้องแน่นอน ได้ครับ
in แม่โจ้ก็รายได้นะครับกับงานวันนี้นะฮะเราก็จะไปช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมดูแลสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมยังไงกันช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆของสิงห์ออลสตาร์ไว้ด้วยนะครับจะเจอกันจังหวัดไหนจังหวัดต่อไปมาร่วมทำบุญมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคร
ครับผม เจอกันคัรับ
บ
ผมอาจารย์ดรโชคอนันต์นะครับคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางเราจะได้มาร่วมเล่นบอลเตะบอลนะกับทีม All Star ของสิงห์อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าน่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าปกติแล้วเด็กสถาปัตย์ก็จะมีกีฬาแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วในยิ่งดีใจนะครับได้เจอทีมใหญ่นะฮะและสำคัญอย่างยิ่งก็คือกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ส่งผลต่อการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เองมีความตระหนักเรื่องเหล่านี้นะครับและกิจกรรมในวันนี้เองก็จะส่งผลไปเรื่องของการปลูกป่านะครับในการสร้างพื้นที่สีเขียวอย่างยั่งยืนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ป่าทางภาคเหนือนะครับที่เราอยู่ในพื้นที่เหล่านี้เองและเราก็จะพยายามป้องกันและปกป้องรักษา เรื่องของไฟป่าเรื่องของมลพิษ PM ต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ดีมากนะครับและหลังจากนี้ไปเราจะเห็นว่ากิจกรรมการเตะบอลเนี่ยยังเหลืออีกหลายแมตช์มากเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งการสัญจรไปทั่วประเทศกับทีม All Star ที่เราจะได้พบกันนะครับและที่สำคัญยิ่งวันนี้เราได้พาบุคลากรมาร่วมแข่งขันเพื่อสุขภาพและใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ครับวันนี้ก็สุดยอดเราจะทำอย่างไรให้โลกแข็งแรงคนแข็งแรงกับสิงห์อาสา สุดยอดครับ